คลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการส่งเฟซมาแก้เพราะเฟซถูกแฮ็กนะครับ ถ้าคุณต้องการส่งเฟซมาให้ผมแก้ สามารถดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการแก้เฟซถูกแฮ็กมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าแก้ไม่ได้นะครับ ผมไม่คิดเงินนะครับ ถ้าคุณต้องการแก้จริงๆนะครับทำตามนี้เลยครับ ให้คุณนะครับเปิดมือถือของคุณนะครับ แล้วเข้าเฟซไปที่แอป Facebook ของคุณนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วหาปุ่มคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ กดเข้าไปครับ พอกดแล้วนะครับเฟซเขาจะถามว่าเบอร์โทรมือถือของคุณคือเบอร์อะไร ตรงนี้นะครับ ถ้าเบอร์โทรของคุณนะครับ ยังอยู่ในเฟซอยู่ ให้พิมพ์หาด้วยเบอร์โทรนะครับ แต่ถ้าเบอร์โทรของคุณถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ให้กดคำว่าค้นหาโดยใช้อีเมลของคุณแทน ปุ่มของทุกคนนะครับ อาจจะไม่เหมือนมือถือของผมนะครับ อาจจะเป็นคำว่าค้นหาโดยใช้อีเมลแทนเนี่ย จะเป็นปุ่มเล็กๆสีฟ้าๆอยู่ใต้คำว่าค้นหาบัญชี ให้กดปุ่มนั้นครับ กดคำว่าค้นหาโดยใช้อีเมลแทน พอมาถึงหน้านี้นะครับ บางมือถือนะครับ เขาจะไม่เปลี่ยนเป็นภาษาแบบให้พิมพ์แบบผมได้นะครับ ให้กดไปที่หน้าจอครับหนึ่งครั้งนะครับ ให้แป้นหายไป แล้วกดคำว่าอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วแป้นที่แบบพิมพ์ได้จะกลับมาครับ ตรงนี้นะครับ ให้คุณนะครับ พิมพ์ชื่อเฟซของคุณลงไป แล้วกดค้นหาบัญชี ถ้าคุณพิมพ์ชื่อเฟซของคุณแล้วค้นหาบัญชีไม่เจอเฟซของคุณนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมาปรึกษาผมอีกทีหนึ่งว่าต้องทำยังไงถ้าค้นหาชื่อไม่เจอ ถ้าคุณสามารถค้นหาชื่อของคุณได้พิมพ์ชื่อแล้วค้นหานะครับ กดชื่อนะครับ ค้นหาบัญชีนะครับ จะได้หน้านี้นะครับ จะได้หน้านี้นะครับ หน้าที่บอกว่าอันไหนคือเฟซของคุณให้เลือกอันนั้นนะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเฟซของคุณนะครับ แล้วก็มีอีเมล หรืออาจจะมีเบอร์โทรด้วย ถ้าอีเมลหรือเบอร์โทรนะครับ เป็นอีเมลและเบอร์โทรไม่รู้จัก หรือคุณไม่สามารถเปลี่ยนรหัสได้ ให้คุณนะครับ แคปหน้าจอนี้ หรือถ่ายรูปหน้าจอนี้ ส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี at The Peat Brand อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับ เดี๋ยวหา ไลน์ ผมไม่เจอ หรือทักมาที่เพจพีทที่ปรึกษาการตลาดนะครับ พิมพ์ได้เลยครับภาษาไทยหรือที่ขึ้นตลอดคลิปนี้ได้เลยนะครับ การแก้เฟซน่ะมีค่าใช้จ่าย แต่แก้ไม่ได้นะครับ ผมไม่คิดเงินนะครับสำหรับใครที่ต้องการแก้เฟซถูกแฮ็กเพจถูกแฮ็กเข้าเฟซไม่ได้นะครับ สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี at the Peat Brand เช็คตามคลิปแล้วแคปหน้านี้มาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะได้แนะนำต่อได้ครับ วันนี้พีทขอลาไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการแก้เฟซถูกแฮ็กทุกคน สวัสดีครับ